กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันตอนนี้เวลา 6 โมงกว่าๆ นะครับ ก่อนจะไปทำบุญออกพรรษากันครับ มื้อนี้เป็นวันบุญออกพรรษานะครับ แอดวิไลมาพบมาเจอกันกับคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ 2567 หลังจากเดินดีมายาวตลอดนะครับ คนนอนทุ่งนะครับ แตก 62 ตรงๆ งวดนี้ งวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่างนะครับ 59 65 นะครับ คนนอนทุ่ง เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางครับมาให้ต่องวดกันเลยนะครับ ส่งมาเมื่อคืนนี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วงดึกๆ นะครับ แอดวิไลก็เลยจะเอามาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่กันก่อนจะไปทำบุญออกพรรษากันมื้อนี้นะครับ แอดวิไลมีเป้าหมายจะไปทำบุญออกพรรษาที่วัดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องนะครับ ใกล้วัดใดสำนักใดเฮาก็ไปทำบุญกันนะครับ นานทีปีครั้งปีละหนนะครับ มีเข้าพรรษาออกพรรษานะครับ ตอนนี้ทางด้านทิศตะวันออกก็กำลัง พระอาทิตย์กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้านะครับ แอดวิไลก็จะเอาตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้โชคผู้หมานเมื่อวานนี้ รัฐบาลไทยประกาศผลนะครับ คือแอดวิไลนะครับ สรุปในคลิปสรุปสำนักที่เข้าที่แตกให้ FC คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับ 6 ติด 6 มา 4 งวดติดเลยนะครับ ตั้งแต่ 1 กันยา 16 กันยานะครับ แล้วก็ 1 ตุลา 16 ตุลานะครับ 6 แล้ว 6 อีกนะครับ FC บ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นนะครับ แล้วก็แอดวิไลได้เว้าอยู่ตลอดนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของ 6 นะครับ น่าเสียดาย ซองวันหวยออกนะครับ FC น่าเสียดายมากเลยนะครับ 61 แนวทางแตก 62 แอดวิไลก็ได้สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งที่เข้านะครับ มีห้าหกสำนัก มีเข้าตัวตรงก็คือ คนนอนทุ่งนะครับ นอกนั้นเข้าเป็นตัวกลับนะครับ เข้าเป็น 2662 นะครับ ก็ยังถือว่าเข้าอยู่ แต่เลขวิ่งนะครับ แอดวิไลยังบ่ได้สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน เดี๋ยวทางแอดวิไลกลับจากวัด กลับจากงานบุญออกพรรษา เดี๋ยวแอดวิไลจะมาทำคลิปนะครับ ก็คือ แนวทางเลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าทั้งเบิดนะครับ 15 สำนักนะครับ 15 สำนัก รวมทั้งเลขดับที่ดับอยู่ ก็มีแม่นิด กทม. เซียนดื้อด้าน พ่อกล้วย พ่อกล้วยนี่ไม่อยู่นะครับ บนไม่อยู่ ล่างแต่เอาอยู่นะครับ จังใดเฮาก็มารอติดตามกัน เดี๋ยวทางแอดวิไลจะสรุปเลขวิ่ง เลขติดที่เข้าให้ชมอีกรอบหนึ่ง เมื่อวานนี้รัฐบาลประกาศผลเสร็จ แอดวิไลก็ติดภารกิจหลายอย่างก็เลยได้ตั้งแต่สรุปสำนักที่เขาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เช้านี้ก่อนจะไปทำบุญนะครับเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ มากันด่วนๆ แนวทางของคนนอนทุ่งนะครับ ตอนนี้กับเวลา 6 โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวทางแม่บ้านเพิ่นก็กลับจากกรีดยางไว้นะครับ FC ตอนนี้กรีดยางไว้จะให้น้องออสการ์กับลูกสะใภ้สาวลาวไปหยอดน้ำกรดให้นะครับ กรีดยางไว้แล้วก็กลับเข้ามานะครับ จะไปทำบุญออกพรรษาที่วัดกันเนี่ยน้องออสการ์ เอ้าหวัดดี FC เดี๋ยวเดี๋ยวหวัดดี FC ไหมก่อนนี่
สวัสดีครับ
งานตอนเช้านี่ที่รับมอบหมายจะไปเฮ็ดหยังก่อน
ไปยานุกรครับ
อีพ่อหยอดไปหยอดน้ำกรด
ครับ
ก็ให้น้องออสการ์ไปกับลูกสะใภ้นะครับ ไปหยอด เพราะว่าผมกับแม่บ้านจะไปทำบุญออกพรรษา ก่อนจะไปทำบุญออกพรรษามาเบิ่งตัวเลขแนวทางคนนอนทุ่งครับส่งมากันด่วนๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะโผล่ขอบฟ้าแล้วนะครับ พระอาทิตย์นะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันสักก่อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ ส่งมาเมื่อคืนตอนดึกๆเลยนะครับ หลังจากรัฐบาลประกาศผลบลอซาเลยนะครับ ถือว่าถ่ายแอดวิไลจำบ่ผิดนะครับ คนนอนทุ่งนี่ เดินมาบ่แมน3-4 งวดติดแล้วบ่คุณพ่อคุณแม่นะครับ 4 งวดติดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับแอดวิไลก็ได้สรุปไปแล้ว แตกบนแตกล่างนะครับ59กับ65งวดนี้มือว่านนี่หมันๆนะครับ ก็คือ62ตรงๆเลยนะครับเนี่ย62ตรงๆเลย แนวทางแตก662บนเอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่เปรียบเทียบกันบ่ล่อสานะครับเพิ่นว่าเรื่องคำนวณตัวเลขแนวทางเพิ่นว่าบ่ยากขอตั้งแต่รัฐบาลประกาศผลคำนวณปุบปับทันทีนะครับ ส่วนใหญ่คนนอนทุ่งจะมาสำนักแรกตลอดนะครับมาเบิ่งกันเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันมาเบิ่งตัวเลขแนวทางแล้วกันงวดนี้นะครับ แปลกมากเลย แนวทางของคนนอนทุ่งนะครับเฮามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ วิ่ง
กาแฟบ่แซ่บเลยนะเจ้าของซื้อกาแฟบ่แซ่บเป็นยังไงมันบ่แซ่บ
ตัวเลขแนวทางงวดนี้ถือว่าต่ำนะครับ FC ถือว่าต่ำนะครับต่ำแบบใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันเต็มต่ำนะครับ วิ่ง2กับ3นะครับ2กับ3ปรากฏว่า2มาอีกแล้วนะครับ วิ่ง2กับ3แนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งชุดจับคู่กันก่อน แปลกมองใดที FC เอาเบิ่งกันจับคู่คู่แรกเลยนะครับ คู่แรกครับ1 1
บอกว่าแม่กาแฟแบบ บอกที่เราบอกไม่คือ
คู่ที่สองครับ
ว่าอันประมาณนี้
2 2
แล้วที่เราไม่คือ
นี่ตรงแปลกมากนะครับ FC คู่ต่อไป3 3
ก็เลยเยอะมาก
แปลกเลยนะครับ <laughs> ตัวเลขอาจจะบ่เตะตานะครับ ต่อไปครับ 3 1ถือว่างวดนี้แนวทางบ่หลายคู่นะครับ FC 3 1 1 2 2 3เตรียมต่ำนะครับ FC ต่อไป มีตัวกลับ ให้ถ้าเบิ้งให้ดีแล้วจะเป็นแค่ตัวกลับเท่านั้น2 1 1 1 2 2 1ครับ ได้หน่อยมากนะครับงวดนี้ แล้วก็32ถ้าเฮาคิดไปแล้วนะครับแนวทางจะมีอยู่แค่6ชุดแต่เพิ่นกลับนี่ครับ1 2 2 1 2 3 3 2นี่คนนอนทุงกลับมาให้ก็เลยเป็นที่มาของ8คู่ เอาแปลกนะครับเต็มต่ำมากเลยงวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับมักชอบแคปหน้าจอกัน แนวทางคนนอนทุ่งนะครับ หลังจากแตก 3-4 งวดติดนะครับนี่ก็คือ แนวทางนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะให้ แคปหน้าจอพร้อมกันทั้งของเก่าของใหม่ ถ้าจำไม่ผิด4งวดติดแล้วนะครับ4งวดติดแล้ว คนนอนทุงนะครับแคปหน้าจอกันแอดวิไลจะทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะครับคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวค่อยเอาตัวเน้นย้ำของเพิ่นนะครับคือเก่าเหมือนเดิมโค้งสุดท้ายนะครับเนี่ย งวดที่ผ่านมา62ตรงๆงวดนี้นะครับวิ่ง ได้2กับ3แนวทางสูตรมัดรวม บอลอเบิ่งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่เป็นบอลอสีแดงหมดแล้ว ไม่อยากออกแล้ว จับคู่ครับมี1 1 2 2 3 3แปลกมากเลยนะครับเลขแนวทางของคนนอนทุงงวดนี้นะครับ1พฤศจิกายน นะครับ แล้วก็3 1 1 2 2 3 2 1 3 2แปลกมากเลยนะครับ
กาแฟ
ครับพอดีแม่บ้านเอากาแฟมาเสิร์ฟ กาแฟร้อนๆกับปลาท่องโกนุ่มๆโอ้สงสัยแม่บ้านอยากได้รางวัล เดี๋ยวเสียให้จัก5 บาท แก้วกาแฟแก้วหนึ่ง5 บาทบ่ หรือสิเอาคืออเมซอนบ่75บ่อเมซอนคู่มือ <laughs> เอาครับ ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตาม แล้วก็ยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์ อ่านทุกคอมเมนต์ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถือว่ามาก่อนหมู่เลยนะครับ คนนอนทุ่ง มาดึกๆนะครับ แอดวิไลว่าจะปล่อยนะครับ กับคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะหลับหมดแล้วนะครับ ก็พอดีมาปล่อยช่วงเช้านะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน เดี๋ยวจะไปครับเบิ่งบรรยากาศอีก เดี๋ยวแอดวิไลจะถ่ายบรรยากาศที่วัดนะครับ งานบุญออกพรรษาที่วัดมาให้ดูด้วย แล้วก็ยังเฮาบ่ได้สรุปนะครับ เลขวิ่ง เช็คกับแม่บ้านมื้อวานนี้เข้าทั้งเลขวิ่งทั้งเลขติดนะครับ ประมาณ 15 สำนักนะครับ เฮาก็มารอติดตามกัน สุดท้ายนี้นะครับ เช้านี้เฮามาไปทำบุญออกพรรษานำกัน อยู่ดีมีแฮงครับ ได้บุญได้กุศลนำกันครับ มื้อนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ